สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการตัดชายกระโปรงหรือว่าชายชุดเดรสตัวนี้นะคะ โดยที่ต้องการชายลูกไม้เอาไว้เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ตัวนี้ลูกค้าต้องการความยาวให้เท่ากับตัวซับในตัวนี้นะคะ ก็คือตัดความยาวออก แล้วเราได้ทำการคุยกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าต้องการทำแบบไหนพับเย็บขึ้นมาหรือว่าเอาชายลูกไม้เอาไว้ คือลูกค้าต้องการเอาชายลูกไม้เอาไว้นะคะ ค่ะ แล้วก็ เราก็จะมาวางแผนการทำงานกันนะคะ ด้วยการสำรวจด้านในกระโปรงก่อนว่า เขาตัวเดิมเนี่ยเขาเย็บซับในมาเป็นแบบไหน นะคะ อาจจะเห็นว่าตัวกระโปรงตัวนี้เขาเย็บประกบติดกันเลยนะคะ ระหว่างตัว ผ้าลูกไม้กับผ้าซับในนะคะ เย็บไปด้วยกันเลย เราก็จะทำการขั้นแรกเลย เราก็จะทำการเลาะ ระหว่างตัวเสื้อกับตัวกระโปรงออกจากกันนะคะ ตอนเลาะก็เลาะด้วยความระมัดระวังนะคะ คลิปนี้เราจะทำการสรุป แต่ละขั้นตอนมาเรียงต่อกันนะคะ จะไม่ได้ทำ ไม่ได้อัดคลิปยาวทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างช้านะคะ ถ้าเอามาแบบนั้นแล้วมันจะยาวมากเลย ถ้าเอามาทั้งหมด ก็จะได้ตัวเสื้อกับตัวกระโปรงแยกกัน แยกกันออกมาแบบนี้แล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะทำการเลาะ ผ้าด้านนอกกับผ้าซับในนะคะ ของตัวกระโปรงออกจากกันให้หมดเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาในกันในคอนเซปต์เดิมนะคะ ก็คือคอนเซปต์ซ่อมผ้าใช้เองนั่นนะคะ ที่เราได้เพื่อนๆต้องใช้ให้ถูกถูกถูกวิธีนะคะ ก็คือวิธีที่ถูกก็คือด้านนี้นะคะ เราก็เคยใช้ผิดเหมือนกันนะคะ ตอนนั้นก็คือมันจะไปกินผ้า เข้าไปกับผ้านะคะ แต่ถ้าเราเอาด้านเนี้ย ด้านเนี้ยเข้ามันจะไม่กินผ้านะคะ ค่ะ หลังจากที่เลาะเสร็จเราก็ทำการ ยึดตัวกระโปรงกับตัว ผ้าซับในนะคะ เท่ากับความยาวที่ต้องการ ก็คือความยาวเท่ากับ ตัวซับในนะคะ แล้วก็ตามตันตัด ส่วนที่เกินออกเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการ กัดเข็มหมุดในส่วนที่เราจะต้องการเย็บนะคะ โดย สิ่งที่เราจะเย็บก่อนก็คือเกล็ด ทั้งสี่เกล็ดนะคะ ก็คือเย็บตามรอยให้เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ เราก็จะไปทำการเย็บเกล็ดกันเลยค่ะ ช่วงเย็บจะนิดนึง เอ่อ จะแคบนิดนึงนะคะ เพราะว่า โต๊ะเย็บผ้าเราจะค่อนข้างเล็กนะคะ เราทำคลิปพยายามจะให้หัน หันให้ผู้ชมเนี่ยกับเราเนี่ยเห็นเป็น ทางเดียวกันหรือว่าวิวเดียวกันนะคะ เย็บให้ครบทั้งสี่เกล็ดทั้งสี่ด้านเลยนะคะ หลังจากที่เย็บเกล็ดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะทำการเย็บตัวกระโปรงประกอบเข้าด้วยกันเป็นกระโปรงนะคะ ค่ะ ไปเย็บกันเลย หลังจากที่เย็บเสร็จก็จะทำการโพงด้ายให้เรียบร้อยนะคะ ต่อขอบขอบกระโปรงแล้วก็ตัวช่วงเอวตรงเสื้อด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็จะทำการประกอบตัวกระโปรงกับตัวเสื้อนะคะ กัดทุกอย่างให้ตรงกัน เก็บทุกเกล็ดให้ตรงกันนะคะ แล้วก็นำไปเย็บ หลังจากที่เราประกอบตัวเสื้อกับตัวกระโปรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการติดซิป เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก่อนจะถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ลองมาสำรวจ โดยรอบ อีกครั้งหนึ่ง ก็ได้นะคะ เพื่อความชัวร์ ว่ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนไหม หลังจากสำรวจแล้วก็ไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ เรียบร้อยดี อ่า ก็ทำการกัดซิปกันเลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ยังจะไม่ได้อธิบายวิธีการติด ซิปซ่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่จะทำการติดซิปซ่อนชุดเดรสนะคะ จะจะได้อธิบายในคลิปนั้นโดยละเอียดนะคะ ปกติมาตรฐานจากเอวลงมาถึงสะโพกล่างก็จะใช้เกินลงมาติดซิปถึง เก้า นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็ถ้าเรากัดตามแนวเดิมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็จะทำการติดซิป ทำการเปลี่ยนตีนผีกันก่อนนะคะ จากตีนผี เย็บธรรมดาเป็นเป็นตีนผีซิปซ่อนนะคะ ค่ะทำการเย็บซิปกันเลยนะคะ ค่ะเราทำการติดซิปเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะคะเท่ากับชุดนี้เราทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำการเช็คดูอีกทีหนึ่ง ค่ะเรียบร้อยไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ค่ะสำหรับงานวันนี้สำเร็จเรียบร้อยลงแล้วนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม ขอบคุณมากๆที่ติดตามและรับชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ